สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนสาวสาจ้า
สวัสดีครับ ผมบ่าวเหน่งครับ
มื้อนี้ก็กลับมาพบกับช่องสาวสา ชาแนล อีกแล้วเด้อจ้า
ครับผม
มื้อนี้สาวสากับบ่าวเหน่งสิพามากินหยังอ้าย
กุ้งอบวุ้นเส้นครับ
กุ้งอบวุ้นเส้นพี่น้องสดๆเลยเนาะอ้ายเนาะกุ้ง
ครับผม
ใส่มาแบบเป็นกิโลเลยค่ะพี่น้อง
เอาให้สะใจเลยว่า
เอาให้สะใจบ่าวเหน่งเพิ่นว่าอยากกินกุ้งอบวุ้นเส้นจ้าพี่น้องจ้า
อืม จักแม่นบ่แม่น <laughs>
<laughs> กับก่อนจะเบิ่งคลิปนี้สาวฟ้าฝากแหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ๊งๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสารและบ่าวเหน่งเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้า มาพี่น้องจ้าแซ่บๆนำกันจ้า กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะนี่พี่น้อง
ครับ มาแซ่บๆนำกันครับพี่น้องครับ
แซ่บๆนำกันจ้า
ลุยเลยครับบาดนี้
ลุยเลยค่ะ
อ่า เอา
อยู่ห่างนั้น
อาวุธยุทโธปกรณ์ทางใด โอ้ทางนี้มา
นี่พี่น้อง กินเส้นก็แล้วกัน อื้อหือ
นี่แหละ
มันยังร้อนอยู่เด้อจ้าพี่น้องนี่เบิ่งใช้เครื่องปรุงเซเว่นนะคะ สำเร็จรูปพี่น้อง
เอานี้เลย
อืม
กิน กิน ลองกินไอ้วุ้นเส้นก่อน
ครับอยู่อ่ะ
อืม ครับ อบสุกบ่ล่ะนะ
อืม
อบ
สุกตัวอ่ะเนาะ
แม่นบ่
เนี่ย
บ่ว่าเส้นแหม
สุก
คันบ่เส้นนี่ยังบักใหญ่เด้อ เรียบร้อยดีเด้อข้อย ข้อยเอี้ยมให้ฟังหมดคืน
สุกสุก
<laughs>
กุ้งเพิ่นสดจ้ะพี่น้องเบิ่งเด้งมากค่ะ ใส่ใจมือเลยอ่ะ กินคืออันอีหยังนะตำบักหุ่งเถอะ
จ้ะ
อืม ขน้ำนะ
หึ เอาหยัง
น้ำ
น้ำ อืม มันเคิก มันยังใส่เบียกดินาง
แซ่บพี่น้อง
นั่งมันนี่แหละ กระดาษไอ้เนี่ย กุ้งเด้งๆครับ
มาจากแซ่บๆกัน
บ่แก่ดอกอืม <laughs>
อืม
กินทั้งเปียก
อืมกินน้ำเปียกได้ เด้งเด้งอร่อยอร่อยโอ้โห
อื้อหือ เอาทางนั้นสิ
ก็บ่ไหวอยู่
อายทวนๆเลย เครื่องปรุงนี่เป็นเครื่องปรุงของไอ้ เซเว่น แม่นบ่
แม่ ซื้อมาจากเซเว่นพี่น้อง
อืม ซุมื้อนี้
ทำง่ายๆ
สะดวกสบายครับ
อืม ขิงพี่น้อง อืมครับ ทำเนาะ
จ้ะ
นวดเดียว เสียอย่างเดียว
ว่า
ขี้หันแกะกุ้ง
แกะได้ส่ำนี้แหล้ว เอานี่ก็นำบ่แล้วห่วย มันสิปัด นี่ก่อน
เป็นแนวพี่น้อง มาเนี่ย กุ้งอบวุ้นเส้น
อืม ยอดเลยครับ สาวฟ้าสาวสาว ลงมือเองคือเก่าครับพี่น้อง แซ่บอยู่
อยากกินอีหยังก็เฮ็ดกินเองเนาะ
ครับ ยั่วๆ
กุ้งเด้งๆค่ะ อื้อหือ หอนอยู่เด้
ครับ
อืม
คันสิบ่แกะให้เพิ่นสิว่าขี้คร้าน อื้อแกะง่าย อืม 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 เด้อครับ อื้อฮือ <laughs> จ้ะ
อืมครับ
เอาคอนเซปต์บ่าวหนิงบ่
อืม อยากลองมันบ่ สายติดคอมาแล้ว
คำตาตี <laughs> โอ้แต่ว่า
มึงสิงเด้อ
แต่
แขน
เอาละครับพี่น้อง คำใหญ่ๆอยู่ครับ แต่ละคลิปเนี่ยมันก็ต้องมีแหละ
เลย
เอาละครับแซ่บๆเหมือนกันครับผม <laughs> อ่า
อือหือเอาน้ำไหมคะ อืม
บ่ <laughs> โอเคครับ ครับ
กุ้งอบวุ้นเส้น นัวอีหลี
กินน้ำ <coughs> กินน้ำรองเนี่ยเพิ่นว่าบ่ใจ
เหรอ แม่นอยู่ด้วย มื้อน่ะสมเนี่ย
อือ อือ ยังไงนะ
กินบันตำบักหุ่ง
นะครับ อือหือ
กุ้งหลายกว่าวุ้นเส้น มาจ้ะ แซ่บนำกันเด้อ
เนี่ย
แซ่บนัว
มันเข้าเครื่องดีเนาะ
อืม
แซ่บครับ มา ครับครับ อืม อืมต้องกับมึง
อ๋อ
เนี่ยหัวข่อยไว้
เจ้ากินจักตัวอยู่แล้วนี่
มีสามตัว
โอ้ แล้วก็บ่ทันเมียแล้วนี่
มันขั้นแม่แกดอก
อืม
เฮ็ดเองแซ่บเอง อืม อืม
ครับ
แซ่บ
สรุปก็สิเหลือแต่กุ้ง
เนาะ อืม
แซ่บ
จ้ะ
ๆเนาะ
มื้อนี้คำเว้าน้อยแหน่
หิว
แซ่บ <laughs> อืมเหลือกุ้งแล้วบัดนี้ อืม
เพิ่นยังบอกว่าสิกินเบิดบ่เพิ่นว่า
เส้นบ่ล่ะ
เบิดแล้ว สองห่อ
นำเข้าเครื่องนี่เนาะเส้นมันเนาะ มันก็เลยแซ่บ หือ อ่า
อยากกินตำกุ้งสด อืม
หันมาในกวางกึมเด้อ
เจ้าล่ะ
เนี่ย ผมมีอยู่นี่สองหัวข้างล่าง
อืมว่าไป
อ่ะ
ตัดแต่วุ้นเส้นท้องอืดแต่บัดทีนี้เจ้า
คือกระสร้างมันมีทางออกอยู่ดอก
อืม อืมเนาะ บ่เบิดแต่กุ้ง บึบ เหลือแต่กุ้งจ้าแซ่บอีหลี แซ่บนัวจ้ะแซ่บนัวแซ่บนำกันเด้อ
ญาติเพิ่นเอามาฝาก
ฮะ ฮะ
ญาติเพิ่นเอามามามาฝากขายมาคือจั่งใด
เพิ่นมาหาเอง เพิ่นก็มากัน มาจากบ่อเลยสดๆสดเลยเนาะมันเด้ง
อืม เด้ง
เนื้อมันเด้งนะ
แซ่บๆครับ อืมตำใส่บักหุ่งเนาะ
ก็นั่นแหละอยากกิน
อื้อฮือ เส้นเบิดแล้ว
พอละ
อืม กินเจียกุ้งจิ้ม หือยักตัวกับพ่อ เห็นเบิดแล้ว
แซ่บเนาะ
แซ่บครับ
แซ่บนัวพี่น้อง
แซ่บนัวแซ่บนัว
แซ่บนัว
เดี๋ยวตัวนี้ก็พอแล้วนะ ได้ลาพี่ลาน้องเพิ่นไป
เหลือแต่กุ้งพี่น้องกินบ่เบิด
ครับ
เส้นหมดแล้วนะคะ
ฮะ เดี๋ยวจะกุ้ง เส้นเบิดอีหลีอะหือ อืม อืม
ป้าสามี
หือ บ่มีหยัง อ่ะ ลาพี่ลาน้องเลยจ้ะ
พี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ด้วยค่ะสาวสากับบ่าวหนิงพามากิน
ครับ
กุ้งอบวุ้นเส้นแซ่บๆนัวๆพี่น้องนำกันค่ะ
กุ้งอบวุ้นเส้นครับ ครับผม
คลิปนี้ก็ฝากในด้วยจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสาและบ่าวหนิงเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะ
ครับ
มื้อนี้ก็กลับคำว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ